สวัสดีครับผมนายแพทย์ชัยวุฒินะครับวันนี้จะมาพูดถึงเกร็ดความรู้ต่างๆเกี่ยวกับสิวจากประสบการณ์ของหมอเองนะครับ ในผู้ชายที่มีหนวดเคราเยอะๆนะครับระหว่างรักษาสิวจะมีปัญหาเป็นอุปสรรคในการรักษาได้การทายาต่างๆจะทาได้ยากนะครับเวลาเวลาทำทรีทเมนต์ลงน้ำยาต่างๆก็จะยาก เวลาติดตามผลว่าสิวหายดีไม่ดีก็ดูยากนะครับ จะสังเกตอาการนำ อาการคันอาการ ปวดอาการแดง อาการผื่นเล็กๆผดเล็กๆก็สังเกตได้ยาก เพราะถ้าเป็นไปได้ระหว่างรักษาสิวก็ควรจะโกนหนวดเคราให้เรียบร้อยนะครับ จะทำให้ง่ายในการรักษามากขึ้น สำหรับผู้หญิงที่มีแต่งหน้าเยอะๆการแต่งหน้าก็เป็นอุปสรรคอย่างมาก ถ้าเครื่องสำอางที่มีความมันเยอะๆเวลาเราล้างออกไม่หมดไม่สะอาดเมื่อมาทายาแล้วเนี่ย หรือแม้แต่การทำทรีทเมนต์เนี่ยผลก็จะได้ไม่ดีเท่าที่ควร ถ้าเราแต่งหน้าเยอะทั้งวัน โอกาสที่เราจะล้างหน้าเพื่อจะทายา ให้ครบตาม ที่ระบุก็ยาก หรือถ้าแต่งหนาๆเวลาแต้มยาลงไปยาก็ซึมลงไปได้ยาก นั้นจะเป็นปัญหาในการรักษา อีกอย่างก็คือพวกอุปกรณ์ที่ใช้พับ แปรง หรือพู่กันที่ใช้แต่งหน้า ก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อที่ทำให้สิวกระจัดกระจายไปที่ต่างๆได้ ถ้าจำเป็นต้องใช้พับก็ควรจะมีเปลี่ยนนะฮะถ้าได้เปลี่ยนวันละวันละชิ้นก็ยิ่งดี ที่เหลือก็ซักฆ่าเชื้อตากแดด นะครับอุปกรณ์ที่ใช้กับหน้า ก็ควรทำความสะอาดเป็นประจำ ห้ามเด็ดขาดคือห้ามใช้อุปกรณ์ในการแต่งหน้าร่วมกับคนอื่นโดยเฉพาะคนที่มีสิว ไม่งั้นเชื้อ จะ กระจัดกระจายส่งผ่านไปยังคนอื่นได้ นั้นระมัดระวังอย่าใช้ อุปกรณ์แต่งหน้าร่วมกับคนอื่นเด็ดขาด อีกอย่างที่ต้องระวังก็คือกระดาษซับมันนะไม่แนะนำให้ใช้ชิ้นเล็กเกินไปนะครับควรจะใช้เป็นทิชชู่แผ่นใหญ่ๆซับทีเดียว ยิ่งแผ่นใหญ่ซับได้ทั่วหน้าทีเดียวแล้วก็พลิกอีกด้านซับแล้วทิ้งเลย ผ้าเช็ดหน้าก็เช่นกัน ชนิดที่เป็นผ้า ซับแล้วเก็บในกระเป๋าแล้วเอามาซับใหม่ แล้วไปซักที่บ้าน นะครับยุคพศนี้ให้เลิกใช้ไปเลยใช้เป็นกระดาษทิชชู่ซับแล้วทิ้งเลยดีที่สุดครับไม่งั้น จะมีการสะสมของเชื้อในผ้าเช็ดหน้า คนที่ชอบทำหน้า ทำตัว นวดตัวนวดเท้าทั้งหลาย เวลาไปทำที่ไหนให้สังเกตว่าคนทำให้เราใส่ถุงมือหรือเปล่า ถ้าทำโดยที่ไม่ใส่ถุงมือใช้มือเปล่าๆไม่แนะนำให้ทำ โอกาสที่จะถ่ายทอด เชื้อจากอีกคนไปอีกคนมีนะครับ แล้วก็ ถุงมือที่ใช้นั้นก็ใช้กับเราคนเดียว ใช้แล้วทิ้งเลย พอคนอื่นมาก็ต้องเปลี่ยนถุงมือใหม่ อุปกรณ์ที่ใช้ลงน้ำยาต่างๆให้ใช้เป็นคัตตันบัดใช้ทาน้ำยาเสร็จแล้วทิ้งเลยไม่ใช้เป็นแปรง เพราะทำความสะอาดยากมีการส่งผ่านสะสมของเชื้อได้ อุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานนะครับ ปากกาโดยเฉพาะโทรศัพท์ในสำนักงานเวลาใช้แล้วมีการแนบที่หู แนบที่หน้า ในกรณีที่เพื่อนร่วมงานมีสิวมีตุ่มหนองมีอักเสบต่างๆสามารถส่งผ่านกันมาได้ หรือเมื่อเดินทางไปในที่สาธารณะ มือเราสัมผัส ทุกอย่างนะครับจับราวบันไดจับอะไรต่างๆมาทั้งวัน ให้ระลึกเสมอว่าเมื่ออยู่ในที่ชุมชนนะครับระลึกเสมอว่ามือเราสกปรกตลอดเวลา ถ้าจะจับตัวเองจับผิวตัวผิวหน้าต้องล้างมือก่อนทุกครั้งเน้นนะครับ อยู่ในที่ชุมชน ให้นึกว่ามือเราสกปรกเสมอ ถ้าจะจับตัวจับหน้าให้ล้างมือก่อนทุกครั้ง ในกรณีที่คนใกล้ชิดของเราเป็นสิว ให้รีบแนะนำ บอกให้เขารีบไปรักษาด่วน ถ้าทิ้งไว้ถ้าสิวเขาลุกลามมากมายขึ้น เราอยู่ใกล้ชิด สัมผัส โดยตรงหรือทางอ้อมก็ตามผ่านเครื่องไม้เครื่องมือก็ตามโอกาสที่เราจะได้รับเชื้อมาก็มี งั้นเราจะเป็นสิวไปด้วยนะแนะนำให้เขารีบไปรักษานะครับ คนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์นะครับหมวกกันน็อก มีผลทำให้สิวบริเวณศีรษะลุกลามได้มากเพราะมีความร้อนนะมีความชื้นความมัน มันเชื้อเจริญได้ดี นั้นต้องหมั่นทายาที่ศีรษะ ส่วนหมวกกันน็อกก็คงต้องมีการ ซัก ทำความสะอาดตากแดดนะเท่าที่ทำได้ หน้ากาก หน้ากากที่ใส่ปิดปากปิดจมูกกันฝุ่นละอองอะไรต่างๆสามารถทำให้สิวเห่อขึ้นได้ เพราะว่ามีความร้อนความมันนะครับลมหายใจของเราก็มีทั้งความชื้นและก็ความร้อน ให้ใช้เท่าที่จำเป็นนะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งใช้นะครับ ต่อไปเป็นเสื้อผ้าให้เลือกชนิดที่ระบายได้ดีอย่าไปเลือกเสื้อผ้าหนาๆ ใส่แล้วอบร้อน ผิวชื้นผิวมันสิวจะเห่อตามตัวได้ง่าย พวกที่ชอบท่องเที่ยวสะพายเป้ที่หลังสะพายเป้นานๆก็จะเกิดความมันความชื้นร้อนที่หลัง สิวจะเห่อที่หลังได้ ถ้ามีสิวบริเวณนั้นแล้วมีการเห่ออยู่แนะนำให้ใช้กระเป๋าลักษณะอื่นสะพายลักษณะอื่นนะครับ ชุดลดน้ำหนักในผู้หญิง ชุดรัดสวดทรงต่างๆที่มีความ ร้อน ระบายความร้อนได้ไม่ดีมีความชื้นความมัน ก็เป็นสาเหตุทำให้สิวเพิ่มขึ้นได้ ในคนที่เริ่มเป็นสิวครั้งแรกเมื่อรู้ตัวว่าเป็นสิวปั๊บให้รีบรักษาทันที โอกาสจะหาย ก็จะมีมาก